สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia มาติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารพม่ากับทหารกองกำลังเอกราชคะฉิ่น ในรัฐคะฉิ่นกันบ้าง ล่าสุดมีรายงานว่าเครื่องบินทหารพม่าปฏิบัติการทิ้งระเบิดเป็นเวลา 4 วัน ใกล้หมู่บ้าน Myothit ในเมืองโม่เมาะ หลังจากที่กองกำลังเอกราชคะฉิ่นได้ยึดฐาน Alaw Bum และฐานอื่นๆอย่างน้อย 10 แห่งของทหารพม่าในรัฐคะฉิ่น โดยปฏิบัติการนี้ทหารพม่าหวังที่จะยึดคืนฐาน Alaw Bum ในเมืองโม่เมาะให้ได้ แต่ว่ายังไม่ได้ผล เพราะมีการตอบโต้ที่หนักหน่วงของทหารกองกำลังเอกราชคะฉิ่น ก่อนหน้านี้ชาวบ้านคะฉิ่นบอกว่าเมื่อก่อนนั้นทหารคะฉิ่นจะเน้นการตั้งรับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นการรุกไล่ทหารพม่าแล้ว เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2564 สื่อคะฉิ่นนิวส์กรุ๊ปรายงานว่าทหารพม่ายังคงปฏิบัติการทิ้งระเบิดใกล้หมู่บ้าน Myothit ในเมืองโม่เมาะเป็นเวลา 4 วันติดต่อกัน โดยคนในท้องถิ่นเล่าว่าทหารพม่ายังคงทิ้งระเบิดและยิงอาวุธทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ด้านสื่อคะฉิ่นเว็บส์รายงานว่ากองพันที่ 25 ของกองกำลังเอกราชคะฉิ่น ได้ถูกโจมตีทางอากาศใกล้หมู่บ้าน Myothit และมีรายงานว่าการต่อสู้ทวีความรุนแรงขึ้น โดยพันเอกนอบูโฆษกกองกำลังเอกราชคะฉิ่นระบุว่ากองพันที่ 25 ถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดเกิดขึ้นจนถึงเที่ยงคืนของคืนที่ผ่านมา แต่ว่าทหารพม่าไม่ได้มีการเคลื่อนไหวในการเดินเท้ามากนัก ก่อนหน้านี้มีรายงานจากสื่อเมียนมานาว่าแหล่งข่าวในท้องถิ่นเปิดเผยว่า กองทัพเอกราชคะฉิ่นได้ยึดฐานของรัฐบาลทหารพม่าอย่างน้อย 10 แห่ง นับตั้งแต่การสู้รบลุกลามขึ้นหลังจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รายงานข่าวระบุด้วยว่าการปะทะกันระหว่างกองทัพเอกราชคะฉิ่น และทหารพม่าดำเนินการมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเมื่อกองทัพเอกราชคะฉิ่นเริ่มทำการโจมตีเพื่อยึดฐานทหารและสถานีตำรวจในรัฐคะฉิ่นคือเมืองภาคกัน โม่ก้อง เวียงมอ ปูตาโอ และตะนาย รวมทั้งทางเหนือของรัฐฉานด้วย โดยสถานที่สำคัญที่กองทัพเอกราชคะฉิ่นได้เข้ายึดคือป้อมปราการทหาร Alaw Bum และยวาทิตในเมืองโม่เมาะ รวมถึงฐานตำรวจคือฐานทันคุณและอองบาเลในเมืองภาคกันและฐานน้ำบือในเมืองตานาย ด้านชาวเมืองมิจินารัฐคะฉิ่นกล่าวว่ากองทัพเอกราชคะฉิ่นได้บุกและยึดฐานราว 10 แห่งรวมทั้งฐานเล็กๆด้วย ด้านผู้สังเกตการณ์ทางทหารกล่าวว่า กองกำลังคะฉิ่นยังคงควบคุมสถานที่บางแห่ง และพวกเขาจุดไฟเผาฐานที่พวกเขาไม่ได้ยึดครองต่อไป พร้อมระบุว่ารัฐบาลทหารไม่สามารถยึดคืนค่ายที่พวกเขาสูญเสียไปได้ สื่อเมียนมานาวระบุด้วยว่า รัฐบาลทหารมุ่งเน้นไปที่การยึดคืนฐานยุทธศาสตร์ Alaw Bum ในเมืองโม่เมาะ โดยตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา รัฐบาลทหารได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศซ้ำกันหลายครั้ง เพื่อต่อต้านกองทัพเอกราชคะฉิ่น เพื่อพยายามขับไล่พวกเขาออกจาก Alaw Bum และพื้นที่ควบคุมโดยกองพลที่ 8 และ 9 ของกองทัพเอกราชคะฉิ่น แต่มีรายงานจากแหล่งข่าวกองทัพเอกราชคะฉิ่นว่า ทหารพม่าได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากการรุกราน ด้านชาวคะฉิ่นตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้กองทัพเอกราชคะฉิ่น ได้ต่อสู้เพื่อป้องกันเป็นการส่วนใหญ่ แต่นับตั้งแต่การรัฐประหาร พวกเขาเริ่มมีส่วนร่วมในการรุกรานทหารพม่า โดยกองทัพเอกราชคะฉิ่นได้โจมตีสถานที่ที่พวกเขาเคยควบคุมในอดีต ความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องของทหารพม่าต่อกองทัพเอกราชคะฉิ่น แสดงให้เห็นถึงศักยภาพภายในของทหารพม่าอ่อนแอลงหรืออาจจะเกิดปัญหาภายในไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณฟางเส้นสุดท้ายบนหลังลาของระบอบทหารพม่า และจะเป็นโอกาสของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ ร่วมกันนำพาประเทศพม่าไปสู่ความมีสิทธิ์เท่าเทียมและสงบสุข หลังจากที่รอคอยมากว่า 70 ปี หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ